สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไป แนะนำวิธีการ ยกยอดเสน่ห์จันทร์นะครับ และก็การชำเสน่ห์จันทร์ง่ายๆ โดยที่ใบเขาไม่เสีย ใบเขาไม่ช้ำ แล้วก็ ใบเขา ไม่ยุบไปนะครับ เดี๋ยวตามไปชมเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาต้นนี้มายกยอดนะครับ ครับทุกคน จะพาเสน่ห์จันทร์ต้นนี้มายกยอดนะครับทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยว แล้วก็ต้นนี้อดีตต้นนี้นะครับ ผมเคยยกยอดไปแล้ว1ครั้ง แล้วก็ใช้วิธีนี้แหละครับ ผมใช้วิธีนี้มาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นนี้ผม ต้นตอต้นเงาของเขานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับทุกคน ต้นนี้เป็นต้นตอเป็นต้นเง่าของเขานะครับ ที่ผมยกยอดมา แล้วก็ต้นนี้เป็นเง่า เง่ายาวเลยนะครับต้นนี้ให้มาแล้ว3โนนะครับ ทุกคน ให้มาแล้ว3โนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการยกยอดกันเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็คือเป็นมีด แกะสลักนะครับ เพราะว่าปลายเขาจะเรียวแหลมแล้วก็มีความคมนะครับ สามารถจะ หลบรากแล้วก็เราสามารถบังคับ ไปตาม เราสามารถบังคับให้เขาไปตามที่เราต้องการได้นะครับ วิธีแรกเราก็ต้องดูหรือดูเง่าของเขานะครับ ว่า เราจะตัดตรงรากตรงไหนแล้วก็ตัดตาตรงไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ มาเลยครับขั้นแรกก็ รื้อกันก่อน โอเค เราก็กะเอาไว้นะครับเมื่อเราได้ลายแล้วเราจะเอาลายไหนเทียม เราจะเอาเทียมรากตรงไหนแล้วก็ตาไหนเราก็ พยายามหมายจำไว้นะครับจำให้รอบต้นเลยนะครับ เวลาเรา จะผ่าเง่าเราก็จะได้ผ่าง่ายแล้วก็แม่นยำไม่เสียหายนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู ลายที่ผมจะตัดกันนะครับ มาครับทุกคนผมจะพาไปดูลายที่ผมจะตัดก่อนนะครับ นี่รากเส้นนี้อยู่เส้นบนสุดใช่ไหมครับ ผมก็กะจะ ตัดให้ติดรากนี้ แล้วก็ให้ติดรากเส้นนี้นะครับ ก็จะตัดคือประมาณนี้นะ คือ ติดเส้นนี้เส้นนี้แล้วก็ติดเส้นนี้นะครับ ทุกคนเส้นนี้ไปด้วย จะให้ติดเส้นนี้เส้นนี้นะครับ ทุกคน คือจะให้ติดไปประมาณ 3-4 เส้นครับไม่เยอะ แต่ก็เขารอดได้ครับไม่ต้อง ห่วง ขาดแล้วนะครับทุกคน แล้วเราก็ค่อยๆลื้อรากของเขาขึ้นมา โอ้สบายเลยครับรากอย่างนี้ โอ้รากแบบนี้สบายเลยครับ นี่คนมาดู นี่นะครับ นี่เป็นเสน่ห์จันทร์ มโนรานะครับเดี๋ยวดูใบกันก่อน ดูใบนะครับ นี่นะครับเนื้อเงาของเขาจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นหอมนวลๆนะครับไม่เปรี้ยวนะครับกลิ่นของเขาแบบ หอมนวลๆนะครับ หอม ก็อยากจะอธิบายให้เข้าใจนะครับแต่อธิบายยากมาก เรื่องกลิ่นเป็นอะไรที่อธิบายยากมากแล้วก็เต่งนิดหน่อยนะครับ โอเค นะครับโตของเขาผมจะใช้ปูนแดงทานะครับ ปูนแดงนี่ครับผม บางๆนะครับ เพื่อรักษาแผลไม่ให้เงาของเขาเน่านะครับ ทาไปเลยโอเคครับเสร็จเรียบร้อย ส่วนลำต้นของเขาผมจะไม่ทานะครับนี่นะครับส่วน ลำต้นที่เรา ตัดมาผมจะไม่ทานะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพารากนี้ไปล้างนะครับ จะพารากไปล้างนะครับ ครับส่วนเง่านี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำไปไว้ ที่เดิมได้เลยนะครับ ก็ไว้ที่ร่มลมไหลตามที่เราเลี้ยงเสน่ห์จันทร์ได้เลยนะครับก็รอประมาณ ผม ไม่เกิน1อาทิตย์นะครับก็จะ แตกหน่อออกมาใหม่นะครับเหมือนต้นที่ผมเอามาให้ดูนะครับ ก็ประมาณ1อาทิตย์นะครับเมื่อกี้มีดตรงๆเดิมๆมัน เข้าตามรอยตามรากยากมากนะครับผมก็เลย พับซะเลยนะครับเพื่อที่เราจะแบบเนี่ยสอดมือลงไปไม่ได้เราก็หนีเข้าไปแล้วก็ตัดนะครับ การวิธีอย่างนี้ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวต้นนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้เลยนะนี่ครับทุกคน เอา กระป๋องน้ำหรือว่ากับอะไรก็ได้นะครับภาชนะที่สามารถใส่น้ำได้นะครับแล้วก็เขามีรากเยอะเล็กไปเดี๋ยวผมไปหากระป๋องใหม่นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ไปหากระป๋องใหม่มาแล้วนะครับก็ให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับเมื่อกี้เล็กไปหน่อยโอเคครับ หาไม่ได้ก็ได้ป๋องเล้ามานะครับก็ ใช้สกอตเทปแปะเอาครับนี่เตะเอาสกอตเทปแปะเอาครับ โอเคครับ ผมบอกเลยนะครับง่ายๆนะครับไม่ต้อง พิถีพิถันอะไรมากนะครับแต่ได้ผล 100% นะครับนี่ รากเขาเฟื้อยเลยครับ ผมตัดแค่นี้เองนะครับทุกคนนี่ดู ไปดูนะครับ ตัดเหลือแค่นี้เองนะครับ หรือว่าเราจะตัดจนมาถึงนี่เลยก็ได้นะครับ เมื่อกี้ คือรากนี้เราไว้ติดกับตอรากนี้ไว้ติดกับตอนะครับ คือตัดตรงนี้เลย นี่ครับทุกคน นี่เลยนะครับ ก็ได้นะครับ มันก็ยังรอดนะครับทุกคน วิธีการชำยอดเราก็แค่เอา ต้นของเขาแล้วก็จัดระเบียบรากนิดหน่อยนะครับ จัดระเบียบราก ใส่ลงไปในกระป๋องเลยนะครับ ก็จัดระเบียบราก เขา ระเบียบราก แล้วก็นี่นะครับทุกคน นี่เห็นไหมครับ ก็เติมน้ำลงไปเลยนะครับ เติมน้ำลงไปเลยนะครับ ถ้าเรากลัวต้นเขา โยกเยกนะครับ เราก็ สามารถใช้หินภูเขาไฟรองได้นะครับ เราเติมน้ำ ใช้หินภูเขาไฟ ยึดลำต้นเขาไว้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ น้ำผมไม่ได้ใส่เยอะนะครับทุกคนใส่พอท่วมรากของเขานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผม จะพามาดูนะนี่นะครับทุกคน นี่ต้นเขาโดยรวมครับ นะครับ ผมเติมน้ำลงไป แค่พอท่วมรากเขานะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนครับ ใส่พอท่วมรากเขานะครับ ไม่ได้ใส่เยอะจนว่าจะท่วมลำต้นนะครับทุกคนใส่พอท่วมรากนิดหน่อย เห็นไหมครับทุกคน รากเขาเส้นสุดท้ายอยู่ตรงไหน แล้วก็ใส่ไปให้ท่วมรากเส้นสุดท้ายของเขานะครับแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ โอเค วิธีนี้เป็นวิธีที่ ผมใช้และได้ผลดีที่สุดเลยนะครับใบเขาก็จะ ไม่ยุบไม่เฉานะครับทุกคน เราก็พาไปตั้งไว้ที่ร่มลำไรนะครับที่ไม่โดนแสงแดดโดยตรงนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแค่นี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ราก เขาพร้อมจะลงดินวันไหนผมจะพาไปแนะนำสูตรวัสดุการปลูกนะครับ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ผมก็จะ ยกยอดเหมือนกันนะครับมีอีกต้นหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมจะยกยอดนะครับ นี่ ดูลายด่างเขาด่างไม่เยอะนะครับ ผมจะยกยอด ก็จะ เราจะยกยอดโดยการไล่ตาไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ความด่างของเขานะครับ โอเคครับเราก็จะใช้วิธีการ เลือกดูเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับเขาด่างไม่เยอะนะครับต้นนี้ นี่ต้นลูกเขา ด่างไม่เยอะนะครับแต่ก็ เอาไว้ลุ้นได้นะครับ โอเคเดี๋ยวปลูกกัน ตัวนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ อะไรไม่รู้ผมไม่ทราบชื่อที่แน่ชัดนะครับทุกคน นี่ดูความด่างของเขาครับ ครับ ด่างคล้ายๆกับประกายดาวนะครับนี่ครับ เป็นเสน่ห์จันทร์ป่านะครับแต่ก็ไม่ทราบชื่อ ครับทุกคน นี่ใบนี้ ด่างสวยนะครับ นี่ใบอ่อนอ๋อ นี่นะใบเล็กของเขา เดี๋ยวมาดูเง่ากันนะครับ เดี๋ยวใบนี้ผมเอาออกนะครับทุกคน ใบนี้ก็เอาออกนะครับ โอเคได้แหละ นี่ผมเอาออกครับทุกคน นี่ไม่ต้องเสียดายนะครับเอาออกไปเลยนะครับ ให้เขา ลอกให้เขามีบริเวณ แบบให้เขามีรากแบบนี้โผล่มาครับทุกคน นะครับ เมื่อกี้กาบของเขาจะบิดอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยนี่ก็เป็นเหมือนกับการ เร่งรากของเขานะครับเมื่อกี้จะมีกาบของเขาปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคนนี่ครับ เราก็ลอกออกปุ๊บให้รากเขาโชว์แบบนี้ เห็นไหมครับทุกคนนี่ถ้าเราไม่ลอกกาบออกใช่ไหมครับ รากของเขาก็จะแทงทะลุกาบมาแบบนี้ แต่เราก็ช่วยเขา นี่ครับมีรอยนี่ทุกคนเห็นไหม มีรอยรากเขาแทงออกมาเห็นไหมครับ เราก็ใช้วิธีการลอกกาบออกนะครับเพื่อที่จะช่วยเร่งรากของเขานี่ครับ นี่รอยแบบนี้นี่คือรอยที่รากเขาแทงกาบออกมาหมดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ ใช้วิธีการเหมือนเดิม แต่ว่า ก็ใช้ปูนแดงนะครับทาที่ตอของเขาเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ ดูเสน่ห์จันทร์นี้นะครับนี่ผมยังไม่ได้ทาปูนแดงนะครับ แต่ว่าเงาของเขาจะเป็นสีชมพู กลิ่นของเขาเดี๋ยว ไม่มีกลิ่นนะครับ เดี๋ยวผมขอพิสูจน์อีกรอบนะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับตัวนี้อาจจะเป็นว่านอะไรก็ได้หรือว่า เป็นเสน่ห์จันทร์ก็ได้ผมไม่แน่ใจนะครับตัวนี้แต่ว่าพี่ๆคนไหนรู้จักชื่อ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาแนะนำกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาปูนแดงนะครับ ทา ตอของเขานี่ตอของเขาผมยังไม่ได้ทาปูนแดงครับทุกคนเห็นไหมครับ เป็นสีชมพูเลยครับ ทาปูนแดง นี่นะครับทุกคน ทาปูนแดง เรียบร้อยก็เอากลับไปไว้ที่เดิมเสร็จแล้วครับ ก็เหมือนเดิมครับเอากระป๋องมาแล้วก็ เอาต้นของเขาเอารากของเขาไปล้างก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปล้างก่อนดีกว่านี่นะครับไปล้างมาเรียบร้อยแล้ว วิธีการล้างโดยการล้างของผมจะใช้น้ำฉีดนะครับทุกคนเราไม่ต้องเอามือไปถูรากของเขานะครับหลีกเลี่ยงการจับโดนรากของเขาก็จะเป็นอันดีนะครับทุกคนเดี๋ยว ไปชำกันเลยนะครับ ใส่ลงไปกระป๋องเหมือนเดิม แล้วก็ จัดรากเขาไว้เรียบร้อย จัดรากเขาไว้เรียบร้อย ต้นนี้สงสัยจะต้องใช้หินภูเขาไฟช่วยนะครับ ตอนนี้ตั้งไม่อยู่นะครับทุกคนตั้งไม่อยู่นะครับเห็นไหม เราตั้งเขาจะล้มเดี๋ยวใช้วิธีการใช้หินภูเขาไฟ ช่วยดามต้นดีกว่านะครับ นี่ครับทุกคนต้นของเขาจะล้มใช่ไหมเราก็ ใส่ เราก็เทหินภูเขาไฟลงไปได้เลยนะครับนี่ครับ โดยการเรายกต้นขึ้นมาเขาโดยการเรายกต้นของเขาขึ้นมานิดนึงแบบประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ประมาณนี้ ก็เทลงไปเลยนะครับ ถ้าเขาตั้งไม่อยู่เราก็ใส่ลงไปอีก หินภูเขาไฟนี้ผมใช้เพียงแค่เป็นการค้ำต้นยันต้นนะครับ นี่ครับทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สองกระถางกระถางหนึ่งผมใช้การชำน้ำอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราสามารถตั้งเขาในกระป๋องได้โดยไม่เคลื่อนไหวนะครับส่วนต้นนี้ เป็นการตั้งแล้วเขาไม่อยู่นิ่งนะครับผมก็เลยต้องใช้หินภูเขาไฟในการ ช่วยค้ำยันนะครับวิธีการก็คือใช้ วิธีการก็คือการยกยอดโดยการใช้ วิธีการชำน้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดู รายละเอียดของต้นนี้กันนะครับ เขาด่างไม่เยอะครับทุกคน เนี่ยมันต้นนี้ก็ด่างกระจายแต่ด่างไม่เยอะครับทุกคน ส่วนต้นนี้ผมใช้วิธีการชำน้ำล้วนนะครับ นี่ครับต้นนี้ผมใช้วิธีการชำน้ำล้วนนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวครบเวลา1อาทิตย์นะครับผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับแล้วก็จะพาไปแนะนำ วัสดุปลูก สำหรับเสน่ห์จันทร์นะครับปลูกยังไงให้งามปลูกยังไงให้สวย วัสดุปลูกควรมีอะไรบ้างเดี๋ยวอาทิตย์หน้าตามมารับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ